ทักทายสบายดีทุกคน สบายดีเนาะคลิปนี้เล็กซิมา มาแกะวาสลีนใหม่เนาะทุกคนเนาะซื้อมาใหม่ เอาวาสลีนมาใหม่เอามาแกะนำกันเนาะแต่ความจริงตัวเก่าเนาะตัวเก่ามันก็ยังบ่หมดเนาะทุกคนแต่ว่ามันเหลือน้อยเดียวเล็กจะบ่ทาให้มันหมดหั้นนะแบบเล็กอยากมาแกะตัวใหม่อยากเอาเปรียบเทียบเนื้อของมันเนาะอยากเปรียบเทียบเนื้อตัวเก่ากับตัวใหม่มันจะแตกต่างกันจังไดตัวนี้คือร้อยมิลลิลิตรเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือร้อยมิลลิลิตรนะตัวนี้นะแล้วตัวนี้ก็คือห้าสิบมิลลิลิตรเนาะความแตกต่างมันก็สิมีความแบบอันนี้จะตุ้ยกว่าใหญ่กว่าเนาะเบิ่งอันนี้จะมีความน้อยจ้อยยาวเนาะตัวนี้เนาะเห็นบ่เบิ่งฝาปิดโอเคอันนี้คือร้อยมิลลิลิตรมันก็สิใหญ่คูณสองแล้วเอามาเบิ่งเนื้อทางในเนาะทุกคน เล็กกับบ่เห็นบ่เวลาเขาเปิดทางในเนาะเปิดทางในมันก็สิแบบมีเอ่อ เนื้อมันเป็นเขาเจ้าอัดพลาสติกนะเขาก็ต้องได้เอาอันนี้เนาะทุกคนเห็นบ่ มันมีอันนี้เขาเอาอันฝ้านี้ บีบจังซี่แล้วมันก็เป็นหูเนาะโอ้คักเว้ย ตัวนี้เด้อทุกคนแล้วเล็กอันเฮามาเบิ่งเนื้อนำกันเนาะเล็กกับบ่ฮู้บ่เคยใส่ตัวนี้อันนี้คือแกะตัวใหม่เนาะตัวเก่าก็ยังอยู่แต่ว่าอยากลองใส่ตัวใหม่เบิ่งเบิ่งเนื้อมันจะเป็นจังไดมันสิมีความแตกต่างจังไดเนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกัน อันนี้คือเนื้อตัวใหม่เนาะ บ่มีกลิ่นหยังเลย โอ้กลิ่นอันเนื้อคือแบบบริสุทธิ์แห้งเด้อทุกคนเห็นบ่เนื้อ เนื้อสีขาวใสเลยเนาะแล้วตัวนี้เบิ่งสิเล็กสิบีบสองอันให้เบิ่งเนาะ อันนี้จะเป็นเนื้อเห็นบ่ มันจะมีความ บ่อยากบีบออกหลาย อันนี้จะมีความแบบว่าใส่ใส่แบบ ใส่แบบอ่าอธิบายจังไดวะ ใส่แบบมันอยากออกแบบเขียวแบบใส่แบบกำๆเนาะแบบใส่แบบออกแบบกำอันนี้คือจะแบบใส่แบบออกสีขาวเลยนะทุกคนเห็นบ่ความแตกต่างเนาะระหว่างอันนี้ตัวใหม่เนาะอันนี้ตัวเก่าเนาะเห็นบ่ความแตกต่างเนาะแล้วเล็กสิมาเกียเบิ่งเนาะ อันนี้เฮามาเกียเนาะเฮามาเกียระหว่างเวลาเฮาเกียจังซี่เฮามาเบิ่งเนื้อนำกันและตัวนี้แม่นตัวใหม่เนาะเฮาก็เกียลงมานี่ โอ้โห อันนี้ใหม่อันนี้เก่า ตัวเก่าก็ยังแบบ เล็กว่ามันบางเบาแล้วนะบางเบาแต่ว่าตัวใหม่นี่บางเบากว่าทุกคน เล็กเสียเลยเด้อ อันนี้ตัวใหม่เนาะ เบิ่งมันจะมีความแบบ อุ้ย บางเบาความใสทุกคนโอเคเล็กจะมาใส่ตัวใหม่เลยตัวนี้จะเอาไว้ล้างเมคอัพซะเนาะตัวนี้คือจะทาก่อนนอนทาเซ้าแรงได้เลยเด้อตัวนี้เด้อเห็นบ่เนื้อ มันเป็นคือมอยเจอไรเซอร์เลยทุกคน อืมบางเบาแห้ง บอกเขาเกลี่ยจังซี่บุดเดียวมันก็แตกเป็นน้ำ เกลี่ยบุดเดียวก็แตกเป็นน้ำเลยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตัวนี้หันยังมีความนึบ คือแบบมันมันจะมีความนึบความแบบเนื้อมันจะมีความแบบว่า หนักกว่าตัวนี้นะตัวใหม่นี่นะเห็นบ่ตัวใหม่ก็คือเล็กใส่ซ้ำใดคือใส่ลายซ้ำใดมันก็แบบมันแตกเป็นน้ำนะทุกคนนึกออกปะความบางเบาเนาะโอ้คือเสียเลยเด้อตัวนี้เด้อ ผู้ใดอยากได้แม่นทักนี่เล็กทาแบบนี้เลยผู้ใดสิบอกบ่ทาก็สร้างแม่มันเนาะคือเฮานี่แบบเฮาถึกแล้วเฮาใส่เบิ่งหน้าแก้ม ผิวคือแบบสุขภาพดีแห้งเนาะทุกคนเนาะ เสียแต่กองคอนี่แหละ ที่แบบมันแพ้อืมความบางเบาทุกคนเบิ่งเนื้อผิวผิวคือฉ่ำแห้งเด้อเวลาทาวาสลีนเข้าไป อุ้ยแนะนำเลยเด้อทุกคนอันนี้คือเสียเลยออกจากใจสัมพอราคามันจึงสูงเนาะสูงกว่าตัวนั้นโอเคเดี๋ยวทุกคนเห็นบ่ความนางแบบบางเบาแบบความชุ่มชื่นแบบ แตกเป็นน้ำเวลาเฮาเกลี่ยคือแบบบ่มีความนึบเลยเนาะอันนี้ก็คือแบบตัวเก่าเออตัวใหม่เนาะ เล็กทาแบบนี้เลยทาแทนเป็นมอยเจอไรเซอร์ไปเลยนะทุกคนแล้วอันนี้คือตัวเก่านะตัวเก่าเล็กก็จะมาทากองคอนี่คือมันเห็นบ่เวลาใส่จังซี่มันก็ยังมีความนึก ความนึดความแบบ มีความนึดความแบบเหนียวอะนะตอนนั้นทันเล็กก็ว่ามันบางเบาแล้วนะแต่ว่ามาเจอตัวใหม่นี่คือแบบตัวนี้คือแบบมันบ่บางเบาแล้ว โอ้ยเนาะสมพอเขาเจ้าพัฒนาสูตรมาเรื่อยๆนะทุกคนเนาะคือเล็กแนะนำเลยตัวนี้นะงบน้อยแต่ว่าอยากใส่อีหยังที่แบบมันมันถือกับเฮาเนาะอยากให้ผิวดีผิวงามแบบซ้ำวาวแบบนี้ซ้ำน้ำแบบอิ่มน้ำแบบมีน้ำมีนวลบ่มีริ้วรอยใต้ตาเฮาทาได้ทั้งคิ้วทั้งปากทั้งตาทั้งหน้าได้เลยเนาะทุกคนเห็นบ่เบื้องหน้าเล็กนี่คือเล็กสามบวกบวกเลยเด้อทุกคนเด้อ ก็คือเบิ่งผิวหน้าริ้วรอยบ่บ่ได้มีเลย เห็นบ่เฮายิ้มจังซี่นะ คือแบบเลิศแห้งทุกคนเล็กทาแต่ตัวนี้คือประหยัดงบไปในตู้เนาะ ทาเซรั่มที่ลูกค้ามีเนาะอยู่บ้านแล้วก็เอามอยเจอไรเซอร์ของเอาวาสลีนนี่แหละไปใส่แทนมอยเจอไรเซอร์เนาะคือเลิศแห้งทุกคนเลิศแห้งคักแห้งเนาะอืมเนาะเบิ่งผิวดู คือแบบซ้ำแห้งนะผิวนะ อันนี้มันจะขึ้นสิวอักเสบแต่ใกล้จะเป็นเม่นแล้วมันมักมีนี่นี่ คือใกล้นั่นก็คือแบบ ผิวช้ำแห้งเบิ่งแก้ม โอ้ยตายแล้ว แพงผิวตัวเองตอนนี้บ่ได้ใส่ มอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์ครีมเคิมอีหยังบ่ใส่เลยนะตอนนี้นะใส่แต่วาสลีนนี่แหละแล้วเห็นนะ ทาได้ทั้งปากทั้งหน้าเลยบนใดด้านบนใดก้านก็คือแบบทาไปเลยนะทุกคนเนาะ เลิศวาสลีนตัวใหม่อันนี้คือตัวเก่าหมดละ อันนี้จะหมดแล้วเนาะก็คือห้าเดือนเต็มเนาะทุกคนเนาะอันนี้เนาะ ห้าเดือนเต็มๆห้าเดือนปลายสิบปลายมือนี่แหละเนาะแต่ตัวนี้คือเริ่มเปิดไส้ตายตายทุกคนคือแบบเลิศแห้งเด้อวาสลีนนี่เด้อผู้ใดจะเอาละเคียวสั่งเด้อเลยจะฝากเครื่องไปแล้วอันวันจันทร์นี่แหละวันพุธเนาะบ่แม่นวันจันทร์ก็ต้องเป็นวันพุธนี่แล้วเนาะ โอเคทุกคน บ๊ายบายผู้ใดอยากได้ทักเข้ามาคือแบบเลิศแห้งเบิ่งหน้าเล็กบ่จำเป็นต้องใส่ของแพง ขนาดนั้นแล้วก็ใส่ได้โดนเป็นปีพุ่นแหละอันนี้นะถ้าเราใส่แบบประหยัดอันนี้คือเล็กใส่กับลูกสองคนใส่กับลูกสองคนแล้วก็ มาล้างเมคอัพล้างเครื่องสำอางน้ำมันก็เลยหมดเนาะแต่ถ้าแบบแค่เอาทาบำรุงจริงๆนะโอ้ยบ่ให้เว้าเลยคือกุมโดนแห้ง ทุกคนผู้ใดที่ว่าใส่ฮองพื้นนะนะแล้วอยากเอาไปผสมเนาะผสมกับฮองพื้นหรือเขาจะลงตัวนี้เป็นมอยเจอมอยเจอไรเซอร์ใส่น้อยๆบางๆบ่แม่นคือเล็กอันนี้เขาจะนอนแล้วเล็กก็ลงลายเนาะแต่ถ้าเป็นตอนเช้าเล็กก็จะใส่บางๆแล้วนวดๆแล้วเขาก็ทาแต่งหน้าทาแป้งได้ปกติหน้าก็จะช้ำเงาเนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายเบิ่งผิวสดแห้งเลย มาใกล้ๆ โอ้ตายแล้วหูขุมขนก็บ่มีเด้อเห็นบ่ หูขุมขนคือละเอียดแฮง โอเคทุกคนทักมาเด้อบ๊ายบาย
สวัสดีทุกคน
อ่าไปละ
บ๊ายบาย
ใส่ละวะลูกใส่ละวะล่ะ
โดย
โอ้ยอยากมีแก้มสีบัวคือลูกเด้เนาะ อยากมีคือลูกก็ต้องใส่ถ้าผู้ใดแบบผิวขาวหันจะมีคือมีแก้มสีบัวคือลูกชายเล็กเนาะแต่อันนี้คือแม่เล็กเป็นคนผิวแทนแต่ว่าไดซันนี่ก็คือที่สุดแล้วผิวใส
มามองมามองตอนที่เกิดค่อยขนาดมามองมีแก้มสีบัวโอกันเด้
ดอยขอบใจลูกบ๊ายบายทุกคน